เซียนไม่ได้คุณอ้วนนี่แย่เลยนะเนี่ยวันเนี้ย
เสกให้เป็นบู
เกมเกมปลาเล็กยุ่งอยู่ครับ
บอกเขาบอกว่าถ้าเยอะนี่ก็จะมีคนเพ้นเยอะกว่านี้
อืม
อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเฉย
อันนี้เป็นตัวอย่าง
คนพื้นเป็นครอบครัวเลยมาแล้วโอ้ยเซียนเดินมา
ทีนี้ถ้าเยอะเขาก็จะมีคนเพ้นเยอะกว่านี้นะ อันนี้คือเอามาให้ดูแบบ
ๆค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ให้นี่ให้ดูเป็นตัวอย่างจริง ๆ ก็จะมีเพ้นท์เป็นครอบครัวเลย ค่ะ เอาอ้อยถ่ายอ้อยถือ มองตรงนี้อย่างเดียว อย่าไปโดนอะไรให้ไฟแดงมันกระพริบกระพริบ
คุณอ้วนถ่ายด้วยด้วยถ่ายไม่
คุณอ้วนถ่ายหน่อยอย่าให้ไฟแดงมันกระพริบกระพริบไปเฉย
ดู ให้ บอกเขาด้วยค่ะว่า เอ่อถ้าเยอะถ้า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 จำนวนเยอะๆก็จะคนก็จะเยอะกว่านี้
อ๋อ
อ่ะคืออันนี้ก็คือแบบว่าเอาให้ดูว่าคือชาวบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้ไปปั๊มไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำกับมือจริงๆเลย
ๆแต่เวลาเวลาทำก็ทำเยอะทำเยอะทีเดียว
เรียกนี่โฟนลิงก์ส่งได้เลยนะเนี่ย
ส่งได้เลยใช่
ใช่ไหมโฟนลิงก์ส่งเมืองจีนได้เลยนะ
ส่งเมืองจีนได้ใช่แล้วถ่ายพี่เล็กกับพี่อ้อยด้วยจะได้รู้พามาชูสองนิ้วชูสองนิ้วหน่อยโจดโจดโจด
อืม โจยโจยโจย โจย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 
เจอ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 เมื่อกี้อะไรนะ อะไรนะที่เป็นบุษราคำอะไรนะ อะไรนะบุษ
หงเป่าสือ
หงเป่าสือ หงเป่าสือไม่ใช่อันนี้ อันนู้นหงเป่าสือ
นี่สีห่อสี
โอ้โห ต้องสายตาดีนะ
อ๋อต้องเก่งพี่เล็กไม่ใช่เพ้นง่ายๆนะ เป็นชั่วโมงนะบางทีบางคน
ใช่ใช่ใช่
อืมชั่วโมง
คือว่า
งาน
เพ้นแบบโลกๆไม่
ใช้ความชำนาญ
อ่าไม่ได้ลวกก็ผิด
ได้นะพี่นะโลกๆไม่ได้คือว่าใจร้อนไม่ได้นะพี่นะ
ไม่ได้
ใจร้อนไม่ได้งานฝีมือถูกต้อง
งานฝีมือ เขาถึงปลอมแปลงไม่ค่อยได้
ถูกต้อง
แต่ก็ทำได้แต่มันเป็นแค่สีแค่สองสีสามสี
ถูกต้องใช่
อันนี้ต้องสมาธิด้วยใจด้วย
เรื่องจริงพี่
เป็นผมก็ลูบๆก็หาย
นะใจร้อนใจร้อนใจร้อนไม่ได้
เพ้นได้สีเดียว
สีรองพื้น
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 แต่ครูบาเพ้นไวกว่านี้อีกนะ ถ้าแกเพ้นนะ แกทำสามสี่ทีจะเสร็จแล้ว
เหมือนเหมือนเห็นแล้วเต็มนึกถึงบ่อสร้างนะ แต่บ่อสร้างนี่ใครก็ทำได้เพราะมันใหญ่โอ้โหอ้อย
อืม
อันนี้จบศิลปากรไหมคะ
ไม่ค่ะ ภาษีอะ
ศิลปสี่ศิลปสี่
เก่งนะ ไปปหก
โอ้ศิลปหกนี่แหละเขาเรียกว่าภูมิปัญญาจริง ๆ
รูปปัญญาครับ
แล้วก็แล้วก็เป็นการกระจายรายได้ไปสู่ชนบท
แล้วที่ที่ที่ ของที่ที่เขาปั๊มอยู่ไหนเมื่อกี้
ที่ปั๊มอยู่ในห้องค่ะ
อยู่ในห้อง
อ๋อในห้องไม่บอกให้ห้อง
ใช่ค่ะ อ๋อ อยู่ในห้อง
พระพิลิปถ่ายรอด้วย
ค่ะ
รอรอให้
ฮัลโหล
เราให้แห้งแล้วก็เพ้นท์ก่อนค่ะ ถ้าจะเอาก็ได้ส่งไปได้
ต้องส่งไปค่ะ เห็นแล้ว.